สวัสดีค่ะ ติ๊กพาทุกท่านมาชมกล้วยไม้แคทลียา ฤดูการแทงช่อดอกของเขา มีตลอดช่วงฤดูกาลเลยนะคะ มาดูมาชมกันเลยค่ะ แคทลียาช่วงฤดูนี้ กระถางที่มีการตูมดอกของเขาก็มีให้เห็นนะคะ นี่เลยนะคะ ดอกอยู่ยังอยู่ในซองดอกอยู่เลยนะคะ จับไปก็จะเห็นนูนๆ มีดอกอยู่ในซองดอกอยู่นะคะ ในกระถางนี้ ซึ่งเป็นกระถางที่มีลำต้นที่เล็กนะคะ แต่เขาก็ยังมีการแทงช่อดอกให้ได้เห็นกันนะคะ รอที่จะบานเบ่งบานออกมา แล้วก็กระถางนี้อีกกระถางนึงนะคะ ซองดอกของเขา จะมีนี่เลยค่ะ ดอกตูมอยู่ในซองดอกอยู่นะคะ กล้วยไม้แคทลียาก็มีอยู่หลายกระถางอยู่นะคะ ที่มีการแทงช่อดอก เรามาดูฝั่งนี้กันค่ะ ฝั่งนี้แคทลียาฟอร์มกอใหญ่ๆเลยนะคะ ในกระถางต้นนี้การแตกกอของเขาเก่งมากเลย แล้วก็จะมีการแทงช่อดอกอยู่หลายช่อเลยนะคะที่ผ่านมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ด้านในแล้วก็นี่เลยนะคะ ซองดอกล่าสุดของเขา ซองดอกที่มีการแทงช่อดอกก็จะเห็นนี่เลยนะคะ ด้านในจะมีเงา การตูมดอกของเขา พร้อมที่จะเบ่งบานออกมาในซองดอกนะคะ กระถางนี้มาดูการแทงช่อดอก นี่เป็นกล้วยไม้ที่มีการแทงออกมาจากซองดอก จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้โผล่ออกมาจากซองดอกแล้ว ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ รอดอกของเขาเบ่งบานออกมา ให้ได้เห็นให้ได้ชมกันนะคะ ดูสวยงามมากเลย ซองดอกนี้ กระถางนี้ต้นใหญ่ๆเลยนะคะ รอลุ้นว่าดอกของเขาจะเป็นดอกสีอะไร ออกมาให้ได้เห็นให้ชมกันนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ